สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องจ๋า มาดามทำสวน ตอนนี้เราก็พามาชมองุ่น เมื่อเดือน2เดือนก่อนนี่คือเรารดน้ำกันนะ รดน้ำกันแบบ เป็นวันๆเลยกว่าจะเสร็จนะคะ สองที่เนาะ ตรงนี้กับที่ในป่า ตรงนี้จะเป็นองุ่นแดง ค่ะ ก็ติดลูกแล้วอ่ะ เพิ่งปลูกนะ เราต้องตัดทิ้งค่ะ นี่เรามาดูต้นนี้ติดลูก องุ่นแดงเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ภาพไม่ซูมเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราต้องเอาทิ้งค่ะ เจออีก นี่ โอ้โห อันนี้ ต้นนี้มีหลายพวง ต้องตัดทิ้ง ไม่ให้พลังงานไปลงที่ลูกนะคะ 3 ปีแรก ตอนนี้คุณแม่น้องข้าวไม่ได้เอากรรไกรมาก็จะเด็ดทิ้งแบบนี้เลย อย่างนี้ มีอีกค่ะ ต้องเช็คทุกต้นนะ ต้นนี้ยังไม่ขึ้น เราจะออกมาปลูกบลูเบอร์รี่กันค่ะ แต่ว่าพอมาเห็นองุ่นเราก็ทำกันไม่ทันเนาะ พอมาเห็นองุ่นคือ ต้องรีบเด็ดออกค่ะ มีอีกไหม ดูเหมือนว่าก็ต้องรดน้ำอีกแล้ว เนี่ยดู โกจุลาลัมพากับกระถินฝรั่ง แบบนี้ต้องเอาออกนะคะ เดี๋ยวหญ้าก็จะเข้าไปข้างใน เข้าไปในแปลง นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ แย่งสารอาหารองุ่น มีไหม โอ้โห กอเบ้อเริ่มเลยนะคะเนี่ย สงสัยมีเง่ามีโคนอยู่ข้างล่าง โห ทำกันไม่ทัน นี่ อันนี้ก็เป็นหญ้านะคะ เตรียมจะแทงขึ้นมา โอ้ย นี่ตำแยจ้ะ ว้าว ตอด ตำแยนะคะ เอาออก เป็นดอกๆ นี่ต้องเอาออกให้หมด โอ้ย แสบเลยจ้ะ โอ้ย ดู <laughs> เพื่อนบ้านขับรถ Her arbejde hygge. <laughs> ก็เพื่อนบ้านผ่านไปนะคะ นี่ วันนี้เราก็ต้องเอาชิม โอ้ย ต้นนี้ มา ต้นนี้เยอะเลย องุ่นพวงเต็มเลยจ้ะ นี่นี่นี่ โอ้โห เขาก็ต้นนี้แข็งแรงเนาะ นี่จ้ะ โอ้โห อันนี้พวงใหญ่ลูกแบบงามใช่ แต่ก็เอาไว้ไม่ได้ เดี๋ยว เนี่ย งามงาม ไว้ไม่ได้ค่ะ โอ้ย ลองมาชิมหน่อยสิ โอ้ย ฝาดจ้ะ เอาลูกใหญ่เดี๋ยวเอาให้คุณฝรั่งลองชิมก่อน ฝาด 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 มีอีกไหม นี่ โอ้โห ยะนาง ยะนางฝรั่ง ที่นี่น่ะเยอะมาก คุณแม่น้องข้าวชิมดู ก็ไม่ได้เก็บ ยังไม่ได้เคยลองชิมยะนางฝรั่งสักทีอ่ะ เนี่ย ดูค่ะ โอ้โห มาแย่งสารอาหารงามมาก เนี่ยต้องเอาออกนะ เงาเบิ่มเบิ่มอยู่ข้างล่าง ตอนปลูกก็คงจะแบบ ไม่เห็นรากเขาแน่ๆ หรือก็หยิบรากเขาเอาลงไปข้างล่างก็ไม่รู้ เมื่อกี้เห็นมีอีกนะ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมมาดามทำสวนนะ ภาพไม่ชัดอะไรก็ขอให้ได้เห็นวิถีชีวิตเด้อ นี่ คุณฝรั่งก็ใส่เสื้อแบบนั้นวันนี้น่ะ ฝนไม่ตกแต่ไม่มีแดดก็เหมาะกับการทำสวนมาก คุณแม่น้องข้าวก็ใส่เสื้อแขนยาวมันมีลมหน่อยๆนะ เราก็หนาวอ่ะ ถ้าอยู่เฉยๆน่ะ มันจะรู้สึกเย็นเงี้ย แต่ทำสวนไปอะไรไปมันก็ไม่ได้รู้สึกหนาวหรอก แต่ว่าไม่อยากให้ ไม่สบายค่ะ เห็นต้นสูงๆก็มีลูกเหมือนกันเนาะ โอ้ อันนู้นเป็นลูกออกแดงแล้วหรือเปล่า เราไปดูกัน เพราะเขาเอาองุ่นแดงอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ใบเตรียมจะเปลี่ยนสีแล้วแหละ เพราะว่าอีกไม่นานก็เข้าฤดูใบไม้ ร่วง หน้าหนาวค่ะ ตอนกลางคืนที่นี่อุณหภูมิลดต่ำแล้วค่ะ นี่ อันนี้ต้นสูง อ๋อ คุณฝรั่งเอาเหล็กมา เอาแท่งเหล็กมาปักช่วยเขาละ ข้างในป่าเรายังไม่ไปตัด เรายังไม่ไปตัดจ้า โอ้ย อันนี้ตายแน่ๆเลยอ่ะ โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย โอ้ ทำไมกิ่งหักอย่างเนี่ย กิ่งหักหรือว่าเหี่ยว โอ้ กิ่งหัก สายน้ำ โอเค เรายังไม่ได้เอา ทรายมาคลุมดีค่ะ ต้นนี้จ้ะ สองต้น มา นี่ ต้นสวยนะ เพิ่งปลูกไม่กี่เดือนนี้เอง นี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะ นี่ ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ตรงนี้มีสองพวงค่ะ เด็ดทิ้งค่ะ ไม่ได้มีกรรไกรมา ต้องเอากรรไกรตัด โอ้ เราก็มองไม่เห็น แล้วก็ว่าไม่มีนะ ที่ไหนได้ เขาก็มีซ่อนอยู่จ้า ซ่อนอยู่ อ๋อ เนี่ย เดินย้อนมานะคะ เขาซ่อนอยู่ใบค่ะ มองไม่เห็นใบ เรามองไม่เห็นผลใบคลุมหมด เราจะให้พลังงานไปลงที่รากนะคะ จนกระทั่งรากเขาจะได้ ดึงสารอาหารที่มีอยู่ในดินน่ะ ด้วยตัวของเขาเองเราจะได้ไม่ต้องรดน้ำ ต้นนี้ก็มีจ้ะ ก็เป็นกำมือเลยเนี่ย ดู เขียวเข้ม เขียวอ่อนสวย คือจะถูก ไม่ใช่จะถูกจะแพง องุ่นแดงเนี่ย ไม่ว่าองุ่นแดงองุ่นเขียวตอนเขาเป็นลูกเล็กๆมันก็เขียวเหมือนกันหมด มันก็มองไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นแดงมันเป็นเขียว แต่ว่าองุ่นแดงนี่ก้านเขาจะแดงค่ะ เห็นไหม ก้านแดง โอ้ย อันนี้ต้องเอา นี่ยังไม่ได้เอาไม้เหล็กมาปักเนาะ ยังไม่ได้เหล็กปักช่วยค่ะ เสียงน้องข้าวตัดหญ้านะคะ ได้ยินไหม อาจจะไม่ได้ยิน โอ้ย ต้นนี้งาม โอ้ย แถวนี้ดินดี ดินดีงามมากค่ะ นี่ คือมีหลายพวงค่ะ ต้นเหนือเนี่ย ดู นี่ อันนี้มีกี่พวง 5 พวงค่ะ 1 2 3 4 5 โอ้ย 6 จ้ะ 6 ค่ะ ต้นนิดเดียว 6 พวง คิดดู นี่ เราทิ้งไว้ตรงนี้ นี่ต้องเอาออกนะคะ ดำแย่ ก็ต้องใช้วิธีแบบถอนอย่างอื่นนะ ก่อนแล้วค่อยมาจับต้นชีสนี้ ชีสตัวนี้ก็ต้นอ่อนๆกินได้นะ นี่ถอนไปถอนมาก็เจ็บแขน ต้นนี้มีกี่พวงนับกัน นี่ ดูพวงสวยงามมากถ้าเราปล่อยให้เขาโต 2 3 4 5 นี่ต้นเดียว ถ้าปล่อยให้โตจะงามมากๆเลยค่ะ ยอดยังไม่สวยนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันแล้งอยู่เป็นเดือนเลยอะ ฝนไม่ตกอะค่ะ ตอนที่เราปลูกเสร็จแล้ว โอเค ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ น้องข้าวก็มาเม้าท์มอยกับคุณพ่อเขา พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ